ไปครับนี่อัดปุ๋ย ใส่มุ้งข้อครับ เริ่มใส่กันครับ เมื่อกี้สายพานตกหายฮะ <laughs> ไม่รู้ตกหายตรงไหน โอ้ มันก็เลยออกน้อยหน่อย ถ้าสายพานมันน้อยมันไอพลังไอตัวดึงฝาเปิด ปล่อยปุ๋ยอ่ะมันเปิดน้อยฮะ มันต้องใช้สายพานยกดึงฮะ ตอนเราเปิดครั้งแรก น่าอยู่แถวนี้ครับเราเดินหากันไม่รู้ยังไง ไปแล้ว ยังอยู่กับคูโบต้า L5018 เรานะครับ ครับ มันไม่ค่อยลงเลยนะ มันไม่ค่อยปล่อยปุ๋ยลงเลย ลุยป่ากันเลยครับ พี่น้อง ครับ หญ้าสูงถึงเอวอะ ไปฮะเดี๋ยวเราไปเดินหาสายพานกันก่อนนะครับ